เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกข่ากันครับ นะ ก็ ระยะที่เมตร 50 คูณเมตร 50 ต่อหนึ่งหลุม ปลูกในป่าหญ้าเลย ปลูกข่าไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก ไม่ต้องกลัวหญ้านะฮะ พรวนทั้งหญ้าเลยครับ ฮะ พรวนทั้งหญ้า นี่ อ้าว จับไว้ เออ นี่ แล้วก็เหยียบ เรียบร้อย ปลูกข่า แค่นี้ ง่ายไหม